และแน่นอนนะคะว่าคุณแม่มิวกี้มาประเทศไหนแล้วไม่ช้อปปิ้งมันมาไม่เถอะ เดี๋ยวไปลุ้นกันว่าที่เทลอาวีฟนะคะ จะมีช็อปอะไรให้เราช้อปปิ้งบ้าง หรือไม่มีเลย ของคือไม่ค่อยเหมือนที่เมืองไทยเลยนะคะ ใครอยากได้กันแน่
เมืองไทยไม่มีอ่ะ
นี่ไง เข้าใจยังเวลาที่บอกว่าเมืองไทยไม่มีอ่ะเยนานิสาเขาชอบแอปว่าเขาไม่ช้อปปิ้ง
นัดบอก
ไม่ชอบมาช่วยแม่ซื้อ
I found this. Do you have 38? Yeah. เอาอันนี้ชิวชอบมาก โอเค อันนี้หนึ่งอันละ อันนี้ก็ทุบค่ะ สวยมากเลยอ่ะ นี่คือของกุชชี่นะคะ มีทั้ง Dior Celine Gucci ได้ครบเลยค่ะ จะบอกว่าที่มิวกี้มาช้อปปิ้งนะคะเพื่อนๆค่ะ เป็นที่เดียวที่มีแหล่งช้อปปิ้งนะคะ ที่เดียวในอิสราเอลนะกำลังตกใจอยู่นะคะ เพราะว่าช้อปปิ้งไป100,000ได้คืน 15,000 Good morning ค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันสุดท้ายแล้วที่เราจะอยู่ที่อิสราเอลใช่ไหมคะคุณนี้
ตาบวม ตาบวม
และแน่นอนนะคะว่าคุณแม่มิวกี้มาประเทศไหนแล้วไม่ช้อปปิ้งมันมาไม่เถอะ
ซึ่งเอาจริงนะ เราอยู่มาวันนี้วันที่ 6 แล้วเนี่ย โอ้ยังไม่ได้ช้อปปิ้งเลย ผื่นขึ้นเลยนะฮะเนี่ย โอ้โห ผื่นขึ้นเต็มตัวเลยครับ
ไม่ได้ช้อปปิ้งอะไรแม้แต่อย่างเดียวก็
ซื้อรองเท้ามา1คู่รองเท้าวิ่ง
รองเท้าผ้าใบวิ่ง
<laughs>
รองเท้าผ้าใบหนึ่งคู่ เดี๋ยววันนี้เราจะนั่งรถจากเยรูซาเล็มนะคะ เข้าเทลอาวีฟที่เราจะต้องไปขึ้นเครื่องเพื่อกลับบ้าน
ใช้เวลาประมาณ 40 นาทีถึง 1 ชั่วโมงแล้วแต่จราจรนะครับ
โอเค ซึ่งวันนี้ก็เป็นคลิปที่เรา happy อยู่แล้ว เพราะว่าเราได้ช้อปปิ้งนะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่หลายคนชอบ DM มาถามมิวกี้ว่าแม่ตื่นมาแล้วแม่สวยเลยเปล่า
ครับ
แม่แบบว่ามีอะไรใช้อะไรก่อนบ้างนะคะ จริงๆก็เป็นคน real ธรรมชาติเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าพอเรามาทำงานแล้วบางทีมันต้องถ่ายคลิปเลยมิวกี้ก็จะต้องมีของที่เตรียมเอาไว้ที่หัวเตียงนะคะ ถามว่าเตรียมแบบนี้ทุกวันไหม ก็ไม่ได้ทุกวัน เราก็จะรู้ว่าวันนี้ถ้าเราจะต้องแบบถ่ายคลิปตั้งแต่เช้าเราก็จะเตรียมไว้ มีอะไรบ้างดูเลยค่ะ เดี๋ยวพาดูกันแบบเร็วๆเลยนะคะ อย่างแรกที่เรามีนะคะก็คือนี่ค่ะ เป็นที่ปัดขนตานะคะ เพราะว่ามิวกี้ต่อขนตานะคะ ก็เลยมีอันนี้นะคะ ก็ไว้ปัด เดี๋ยวจะปัดให้ดูว่าปัดยังไงนะคะ ส่วนตัวนี้ก็คือเป็นที่ปัดคิ้วค่ะ ทำให้คิ้วตั้งนะคะ ทำให้เราแบบดูรู้สึกว่าคิ้วไม่รกรุงรัง ออกมาก็จะเป็นหวี หวีนี่คือขาดไม่ได้เลย แล้วก็อันนี้ก็คือจะเป็นกระจกค่ะ อันนี้ของ Happy Sunday นะคะ ของ iParty ก็คือพกมาด้วยน่ารักมาก แล้วก็ต่อมานะคะ ก็จะเป็นลิปค่ะของ Tom Ford นะคะใช้ดีมากลิปมัน
จริงๆมี iPad คุณด้วยนะฮะ ผมชาร์จแบตอยู่ข้างล่างโต๊ะนี้
นี่ค่ะมี iPad ด้วย
ไว้ทำอะไรครับ iPad
ดู Netflix ก่อนนอนรู้สึกว่ากิจกรรมยามว่างของเราเวลาแบบจะนอนแล้วแบบหัวโล่งๆก็จะชอบดูหนัง เพราะว่ามันจะทำให้เราไม่คิดงานไม่ต้องคิดอะไร และต่อมาที่ขาดไม่ได้นะคะก็คือวิธีอินฟู มันต้องมีขาตั้งกล้อง อันนี้นะคะ จะบอกเลยว่าเมื่อก่อนเนี่ยไม่เคยพกเลย แล้วก็ไม่กล้าพกด้วย แต่พอมารู้จักกับนัทนิสา แล้วก็ทริปที่ไปอเมริกาด้วยกันนะคะ ต้องขอบคุณน้องที่ทำให้เราได้รู้จักกับไม้เซลฟี่ และจะบอกว่ามันดีกับชีวิตเรามากๆเลยนะคะ และอีกหนึ่งอย่างที่ต้องมีและขาดไม่ได้นะคะ ก็คือวิตามินซีค่ะมาเดี๋ยวเรามาดูว่าอันไหนใช้ยังไงกันนะคะ อย่างแรกนะคะที่มิวกี้จะใช้ก่อนอันดับแรกเลยนะคะ หลังจากตื่นก็คือนี่ค่ะ เป็นลิปของ Tom Ford นะคะ ก็คือตัวเนี้ยชอบมาก มันจะช่วยทำให้ปากเรานะคะ ไม่แห้ง ลิปนี่ดูเหมือนไม่มีสีนะ แต่พอทาไปแล้วมันจะมีสี บอกว่าเนี่ยดูปากแห้งมากนะคะ อากาศมันแห้งแบบสุดๆเลยอ่ะ ก็จะทาลงเลยก่อนนะคะ เราก็บอกอ้าวทาทำไม เดี๋ยวก็ต้องไปล้างหน้าแปรงฟันแล้วทาเอาไว้ค่ะ แล้วก็พอเวลาที่ไปล้างหน้าแปรงฟันอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ มันก็จะแบบค่อยๆหลุดล่อนทำให้ผิวปากของเรามันนุ่มลงนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยคนที่ต่อขนตาเนี่ยควรจะใช้อย่างมากเลยนะคะ ก็คือตัวนี้ค่ะ นี่ค่ะ วิธีปัดขนตานะคะสำหรับคนต่อขนตาก็คือทำอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ อย่างนี้ค่ะ ปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บปัดอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ปัดขึ้นนิดนึง ขนตามันก็จะเรียงเส้นสวย แล้วมันก็จะทำให้ขนตาของเราอะอยู่นานขึ้นนะคะเนี่ยค่ะ นี่คือวิธีการดูแลรักษาขนตาของมิวกี้เห็นปะ คือขนตาเนี่ยจะอยู่นานไม่นานเนี่ยแล้วแต่คนจริงๆนะคะ บางคนก็คือไม่ดูแลเลย ซึ่งเมื่อก่อนมิวกี้ก็เป็นเหมือนกัน ก็ไม่สนใจเลยไม้เนี่ยเขาให้มามีอยู่ที่บ้านเป็นสิบสิบอันเลยอะค่ะ เพราะว่าไม่เคยสนใจมันเลย แต่พอเราเริ่มมาสังเกตตัวเองว่า เอ๊ะทำไมขนตาเรามันแบบอยู่แป๊บเดียวเองอะเราก็มารู้ว่าอ๋อมันอยู่ที่วิธีการดูแลรักษาของเรานะคะ เห็นไหมก็เสร็จแล้วส่วนถ้าวันไหนที่แบบต้องถ่ายคลิปใช่ไหมคะ ก็จะปัดขนคิ้ว แต่จริงๆอะไม่ถ่ายคลิปอะตอนหลังๆก็แบบเริ่มปัดขนคิ้วมากขึ้นนะคะ ตอนเช้าที่แบบเรายังไม่ได้ทำอะไรนะ แบบปัดไปก่อนแล้วก็ลงไปทานอาหารคุณแม่ แล้วก็ค่อยขึ้นมาบนบ้านนะคะ สมมติว่าบางวันเราแบบโอมากาเนะมาส่ง แล้วเราจะแบบสตอรี่แล้วมันแบบขนคิ้วมันไม่สวยแล้วมันไม่จึ้งนะ ก็เลยต้องปัดค่ะ จริงๆมิวกี้ใช้ของ Benefit ด้วยนะคะ แต่ว่าวันนี้เอามา2อัน อันนี้คือเป็นยี่ห้ออะไรไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าช่างแต่งหน้าแนะนำนะคะ เขาเอามาขายก็เลยซื้อมา ก็ใช้ดีเหมือนกันค่ะ ราคาจำไม่ได้แล้ว แต่ปกติหลักๆจะใช้ของ Benefit ค่ะ พอขนคิ้วแล้วมันแบบมันฟูอะเราก็รู้สึกว่ามันไม่โทรมมาก อันนี้ก็ถือว่าเรียกว่าเป็นเคล็ดลับของมิวกี้นะคะสำหรับการที่แบบตื่นมายังไงให้แบบดูไม่โทรมนะคะ อีกหนึ่งอย่างนะคะที่ทำให้มิวกี้เนี่ยไม่โทรมนะคะ แล้วก็มาทริปนี้แล้วก็ทำให้แบบเอาจริงๆนะ คือเพื่อนๆควรจะกินมากๆ วิตามินซีเนี่ยมันดีต่อร่างกายมากๆนะคะ มิวกี้กินของ Vista Acerola Cherry นะคะ กินมานานมากแล้วนะคะเพื่อนๆ ตัวนี้นะคะเป็นสารสกัดจาก Acerola นะคะเชอรี่ 1,000 มิลลิกรัมเลยนะ ทานวันละ 1-2 เม็ดก็ได้นะคะ คือมิวกี้เนี่ยจะวางไว้ที่หัวเตียงตลอด เพราะว่าบางครั้งอ่ะเราตื่นมาแล้วเราลืม ถ้าเกิดว่าแบบเราเอาไปวางไว้ที่ไหนของบ้านแล้วเราจะลืม มิวกี้ก็จะทานก่อนอาหารไปเลยนะคะ ที่ชอบคือทานก่อนอาหารก็ไม่แสบท้องไม่ระคายเคืองท้อง อันนี้คือแบบข้อดีมากๆ น้ำมาแล้วน่ารักที่สุดเลย อ่ะกินก่อน1เม็ด เดี๋ยวยังกิน1เม็ด จริงๆมันเป็นสิ่งที่จำเป็นที่เพื่อนๆควรจะทานนะคะ เพราะว่าด้วยเชื้อโรคต่างๆ ตอนนี้นะคะ แล้วก็โรคต่างๆเนี่ยมาใหม่ทุกวัน ตอนนี้ไข้หวัดสายพันธุ์นั้นสายพันธุ์นี้เข้ามาแล้วนะคะ การทานวิตามินซีนะคะ ทุกวันมันจะทำให้เรามีภูมิคุ้มกันที่ดีค่ะเพื่อนๆ ลาวิสต้าอาเซราเชอรี่นะคะ เขามาจากธรรมชาติแท้ 100% เลยค่ะ และยังมีcitrus bioflavonoid และก็ grape seed ค่ะ ก็คือที่พูดมาทั้งหมดนะคะ ภาษาที่มันดูยากๆหน่อยนะคะ สรุปให้ฟังง่ายๆก็คือ มันจะช่วยดูดซึมวิตามินซีได้แบบเต็มๆเลยค่ะ ก็คือเรากินเข้าไปก็คือได้แน่นอน ฉะนั้นนะคะก็จะทำให้เรานะคะได้ทั้งเรื่องภูมิคุ้มกันแล้วก็ได้เรื่องผิวไปในตัวด้วยค่ะมิวกี้เนี่ยเป็นคนที่เลือกอยู่แล้วนะคะ เพื่อนๆค่ะตัวนี้สารสกัดเขาพรีเมียมมากนะคะ เพราะว่าเขานำเข้าจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ แถมยังมีการันตีนะคะ ว่าเป็นสินค้าขายดี 2 ปีซ้อนในวัตสันค่ะ แล้วก็พรีเซนเตอร์ของเขานะคะ ก็คือคุณเกรซการก้าวค่ะ คือตัวแม่เรื่องผิวอยู่แล้วนะคะถ้าใครที่อยากมีสุขภาพที่ดีนะคะ แล้วก็ผิวสวยก็ลองดูนะคะ Vista Acera Cherry ค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวมิวกี้รีบแต่งตัวเก็บกระเป๋าก่อนนะคะ ตื่นเต้นมากนะคะ เพราะว่าจะได้ไปช้อปปิ้งแล้วนะคะ แต่จริงๆก็แอบลุ้นนะ เพราะว่าเราไม่มีข้อมูลเลยว่าที่เนี่ยการช้อปปิ้งเป็นยังไง และอย่างที่มิวกี้บอกนะคะ ค่าครองชีพที่นี่สูงมาก เราก็ไม่รู้ว่าแบบการช้อปปิ้งมันจะเป็นยังไงนะคะ เอาจริงลุ้นมาก ไม่รู้ด้วยว่ามีช็อปอะไรบ้างนะคะ แต่ว่าคนขับรถนะคะ บอกว่าจะพาไปค่ะ ลุ้นกันหน้างานนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างกับการช้อปปิ้งในวันนี้ค่ะ ไปค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ออกจากเยรูซาเล็มแล้วนะคะ เพื่อที่จะไปเทลอาวีฟนะคะ ก็ใช้เวลาประมาณ 45 นาทีค่ะ ตอนนี้ร่างกายพร้อมมากที่จะช้อปปิ้งนะคะ เดี๋ยวไปลุ้นกันว่าที่เทลอาวีฟนะคะ จะมีช็อปอะไรให้เราช้อปปิ้งบ้าง หรือไม่มีเลย ก็ไปดูกันค่ะ
เดี๋ยวขวานี่ไงอยู่ตรงนี้ช็อป Brandname อยู่นี่หมดเลย Dior นี่ไงเย้
เฮ้ย มีจริงด้วยอ่ะ และตอนนี้นะคะมิวกี้ก็มาถึงเทลอาวีฟแล้วค่ะ ก็คือเราอยู่ในย่านช้อปปิ้งด้านหลังก็คือ Dior นะคะ นี่ค่ะกุชชี่ไปค่ะ พร้อมแล้วค่ะ เรารีบเข้าไปช้อปปิ้งกันดีกว่าค่ะ ได้ มีหมวกเยอะแยะเลยอ่ะพี่แดนนี่ หมวกเยอะมากโอ้ย ของน่ารักเยอะเลยอ่ะ น่ารักมากเลยอ่ะ
เป็นช็อปที่ไม่มีคนเลย
ไม่มีคนเลยค่ะ
ของคือไม่ค่อยเหมือนที่เมืองไทยเลยนะคะ ใครอยากได้กันแน่
เมืองไทยไม่มีอ่ะ
นี่ไง เข้าใจยังเวลาที่บอกว่าเมืองไทยไม่มีอ่ะ
ได้นะ เอานะ เอานี้เนาะจัดไปครับ
เอาเลยค่ะ ส่วนคู่นี้นะคะก็คืออยากได้มาก แต่ว่าไม่มีไซส์ มีแต่ไซส์ 40 ซึ่งมันใหญ่เกินไปนะคะ แต่จะบอกว่าสวยมาก อยากได้มาก
นี่นะฮะ อยากช้อปปิ้งมานานแล้วนะครับ นัทบอก
เยนานิสาเขาชอบแอปว่าเขาไม่ช้อปปิ้ง
ไม่ชอบมาช่วยแม่ซื้อ
แต่เขาซื้อเต็มเลยค่ะ เขาซื้อเสื้อซื้อรองเท้าค่ะ เขาชอบแอปว่าเขาไม่ช็อปค่ะ ดูแพงนะ
After discount how much? Thank you.
เนี่ยมันดูแพงนะ
สวยนะ
วันนี้คือเป็นวันที่อยากได้คู่ไหนก็คือไม่มีไซส์เลย งงมาก แต่ว่าชอบคู่นี้น่ารักดี
ราคาที่นี่เท่าไหร่ครับ
ประมาณ 50,000 กว่าบาท ก็พอๆกับไทยอะนะคะ แต่ที่นี่มี tax refund ไม่เป็นไร แต่ไปร้านอื่นก็ได้
แม่น็อตมันหลุดแล้วอะซื้อเสื้อแล้วมันไม่มีกระเป๋าทำไงดี
ก็ซื้อไปเลยสิคะ นี่ไงนางชอบแอปว่านางไม่ช้อปปิ้ง Dior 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 I found this. Do you have 38?
38? Let's see.
Please, please tell me, please tell me.
I'm checking. Only black or maybe blue?
Black. หนูตามหาคือเมืองไทยไม่มีของเลย Christian Dior เจ๋งมากดูดิคือถ้าเพื่อนๆที่ติดตามจะรู้ว่ามิวกี้เป็นคนชอบใส่รองเท้าแบบนี้มากเลยนะคะ อย่าเอามันเป็นรูปดาวเห็นไหม อยากได้มาก รอคอยเธอมาแสนนาน ก็ได้ทุกร้านเลย
ไซส์มันพอดีผมอะครับ ผมไม่ได้ทำอะไรกับเขาเลยครับ
นะคะ ก็คือจะเป็น Celine ซึ่งตัวนี้เราเคยจะซื้อตั้งแต่ยุโรปแล้ว ก็ไม่ได้ซื้อ วันนี้คงเราได้ซื้อที่นี่นะคะ Celine มาชู มามานิมู Celine มาชูแต่ที่นี่คือเขาก็อยู่ติดกันหมดเลย นี่ก็คือ Celine ที่เท่มากๆ คนจะมีบ้างตาตา เท่ๆ ไปไหมฮะ ชอบมากตัวเนี้ย
เท่าไหร่ครับอย่างนี้
29,000 อยากได้มาก
ช่วงแม่สอนเนี่ย
แค่น้องสาวอ่ะ คิดว่าซื้อไปแล้วต้องใส่กับอะไรอ่ะ ก็ไม่ต้องซื้อแล้ว
แม่บอกว่าถ้ามันไม่คลาสสิกมากอย่าซื้อเสียดายเงิน
คุณไม่รู้จักมิวกี้ป้ายยาเหรอครับ
<laughs> แต่นี่เป็นมิลกี้เบรก
นี่ฉันกำลังห้ามน้องอยู่นะ
อ๋อนี่ฮะนี่เบรก
มิลกี้เบรก
คือถ้า
มิวกี้เบรก
นี่ฉันรักน้อง ฉันจะห้ามน้องไม่ให้เสียเงิน ให้เอาเงินส่วนนี้ไปซื้อตรงที่เขาได้ใช้นานๆดีกว่า
เออ
ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังจะไปดูแว่นตาค่ะ ไปเลย ว้าว nice อุ้ยอันนี้สวยมาก อันนี้เป็นดูค่ะคุณแดนนี่ดูว่ามันเป็นอะไรคะอันนี้
เป็นหนังเหรอเฮ้ยเป็นหนังหมดเลย
Yeah เป็น real leather ค่ะ อันนี้ชิวชอบมาก โอเค อันนี้หนึ่งอันละ แล้วก็อันนี้ โอ้ยแว่นอันนี้ก็คือถูกใจมากเลยนะคะ ใหญ่สะใจมาก What do you think?
Great.
Great.
Yeah.
อันนี้ก็ทุบค่ะ อันนี้ก็คือถ้าเวลาแบบปล่อยผมมันก็จะสวยนะคะ เพราะแว่นมันใหญ่แล้ว ที่นี่ให้เลือกกล่องได้ด้วยนะคะ ว่าจะเอาสีไหนแบบไหน
We have also this color.
อ๋อ
ใช่กุชชี่ที่นี่นะ
Actually, I like
สามารถเลือกกล่องได้
purple. Yeah. นี่คือจะใหญ่กว่า โอ้แต่ว่าม่วงนี้สวยกว่า
อืม
You can choose for me.
Yeah, I think this one is amazing because the interior is like yellow, like this. It's really cool.
Yeah, okay. และเราก็ได้สร้อยนะคะ ที่สามารถปิดแผลเราได้ ว้าว ดีใจมากเลย สวยมากเลยอ่ะ นี่คือของกุชชี่นะคะ และ daddy นะคะ ก็ได้เสื้อของ Celine ค่ะ ซึ่ง tax refund ของอิสราเอลนะคะ พนักงานบอกเราว่าได้ 15%นะคะมิวกี้คิดว่าก็น่าจะไม่ถึงนะคะ น่าจะเกือบๆราคาถามว่าต่างกับที่ไทยมากไหมนะคะ ก็ไม่ได้ต่างกันมากค่ะ แต่ก็อ่ะช็อปเพื่อเป็นอรรถรสและแน่นอนค่ะ อย่างที่มิวกี้เคยบอกไว้ทุกคลิปนะคะว่าของแต่ละประเทศก็จะไม่เหมือนกันค่ะ ซึ่งที่นี่เนี่ยก็จะมีของหลายอย่างมากเลยนะคะ ที่ไม่เหมือนบ้านเราค่ะ โดยเฉพาะพวกเสื้อผ้านะคะ มีทั้ง Dior Celine Gucci ได้ครบเลยค่ะ
ที่นี่เขาอยู่ด้วยกันหมดเลยนะ
ใช่ค่ะ แปลกมากก็คือ Dior Celine Gucci Valentino Tom Ford Loewe อยู่ติดกันหมดเลย แล้วพนักงานสามารถขายได้ทุกแบรนด์ พอเราลงมาใต้ดินนะคะ ก็คือสามารถทะลุกันได้เลยไป go จะบอกว่าที่มิวกี้มาช้อปปิ้งนะคะเพื่อนๆค่ะ เป็นที่เดียวที่มีแหล่งช้อปปิ้งนะคะ ที่เดียวในอิสราเอลนะกุชชี่ก็คือมีที่นี่นะคะ Dior ก็คือมีที่นี่วาเลนติโนมีที่นี่ Tom Ford มีที่นี่ Celine มีที่นี่นะคะ Loewe มีที่นี่ ก็จะมีอีกที่หนึ่งนะคะที่มีหลุยส์วิกตองค่ะ ซึ่งหลุยส์วิกตองเนี่ยก็จะอยู่ในห้าง แต่ความแปลกก็คือ Chanel Hermes ไม่มีในประเทศนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะเรียกว่า Hamedina Square ค่ะถ้าเพื่อนๆคนไหนที่มาอิสราเอลก็มาช้อปปิ้งที่นี่ได้นะคะ มื้อนี้นะคะก็เป็นมื้อสุดท้ายของเราแล้วที่อิสราเอลนะคะ ก่อนทานมื้อนี้นะคะ เดี๋ยวขอนี่ก่อนเลย นี่ Vista Acerola Cherry นะคะ อีกคนละเม็ดนะคะ กับพี่แดนนี่ เมื่อเช้าเรากินไปแล้วนะคะ คนละเม็ด
ครับ
ตอนนี้เราก็กินอีกคนละเม็ดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยววันนี้เราจะต้องขึ้นเครื่องกลับบ้านแล้ว แล้ววันนี้หนาวมาก อากาศแบบหนาวสุดๆ คือแบบวันนี้ต้องใส่เสื้อแบบหนาขนาดนี้นะคะอ่ะ นัดเอาไปเม็ดหนึ่ง
เย้ขอหน่อยค่ะ
พี่แนนด้วยพี่แนนได้อะไรมา
กลัวเป็นหวัดตัวเนี้ยนอกจากจะช่วยเรื่องผิวแล้วนะยังช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันนะ
ใช่ทริปเนี้ยถ้าเราไม่ได้ตัวเนี้ยพี่ว่าป่วยแน่นอน
หนูว่าเราเป็นหวัดแน่นอน
ถูกต้องถูกต้อง drink ไปค่ะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่สนใจนะคะ อยากสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเองนะคะ แล้วก็ช่วยเรื่องผิวนะคะ ก็สามารถสั่งซื้อได้เลยค่ะ ที่ Vista Official Shop หรือ @Shopee ค่ะ และเพื่อนๆก็สามารถกรอกโค้ดส่วนลดได้ตรงนี้เลยค่ะ ก็รับส่วนลดไปเลยนะคะ 100 บาททันทีค่ะ เพียงเพื่อนๆซื้อ Vista Acera Cherry ขนาดไหนก็ได้นะคะ ครบ 400 บาทขึ้นไปค่ะ ตั้งแต่วันนี้นะคะ จนถึงวันที่ 15 มกราคม 2565 ค่ะสำหรับทริปนี้นะคะ ก็สนุกมากๆ แล้วก็ดีใจมากๆนะคะ ที่ได้มากับพี่แดนนี่นะคะ แล้วก็น้องนัทน้องแนนแล้วก็คารีมนะคะ ก็เป็นเพื่อนของเรานะคะ ที่คอยดูแลพวกเราทุกคนนะคะ อย่างดีเลยค่ะทริปนี้นะคะ ก็เป็นทริปสุดท้ายแล้วนะคะ ของทริปอิสราเอลเนาะ
ครับ
เดี๋ยวมาดูกันว่าทริปหน้านะคะ ครอบครัวเราจะไปไหนกันอีกนะคะ แล้วก็ทริป4แก๊งสรนี จะได้ไปเที่ยวไหนกันอีกนะคะ
ได้ชื่อแล้วเหรอ
ยังไม่ได้
ของเขาด้วยไหม
ขอคอมเมนต์กันมาด้วยนะคะ ว่าอยากให้แก๊ง4คนของเรานะคะ มีชื่อแก๊งว่าอะไรอ่ะวันนี้เราขอตัวลาไปทานอาหารกันก่อนนะคะเราจะต้องรีบวิ่งไปสนามบินแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ จะบอกว่าข้อดีนะคะของที่อิสราเอลนะคะ ก็คือที่เอา tax refund นะคะ ก็คืออยู่ทางประตูทางเข้าเลยที่ประตูทางเข้า อันนี้คือที่เอา tax refund ง่ายมาก ตอนนี้กำลังตกใจอยู่นะคะ เพราะว่าช้อปปิ้งไป100,000นะคะ ได้คืน 15,000ค่ะ แล้วได้เป็นเงินสดด้วยนะคะ งงมาก อิสราเอลช้อปปิ้งฉ่ำมาก